สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลากับรุ่นโชคเหนือเมฆครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับ น้องไปจับไปคัดมาแบ่งปันให้พี่กับรายการลงยานะครับของพระหุลมานโชคเหนือเมฆครับ วันนี้มีประมาณนะครับยี่สิบรายการได้นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะราคาค่อนข้างเหลื่อมนิดนึงพี่นะ ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ารายการนะฮะแต่รายการที่น้องได้มาเป็นรายการพิเศษ แล้วที่สำคัญนะครับ รายการนี้นะครับไม่ใช่รายการเนื้ออ่า ทั่วๆไปนะครับนะรายการนี้ซึ่งเป็นรายการนะฮะสวยๆนะครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดกันเลยทีเดียวนะครับนะ ตอกพิเศษแทบทุกองค์นะครับนะสำหรับวันนี้ครับนะชอบถูกใจรายการไหนพี่ๆนะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงครับเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับนะ นะครับซึ่งนะครับผมได้มานะครับเป็นกล่องเหลืองนะครับเป็นกล่องเหลืองซึ่งนะครับจะเป็นนะฮะรายการ นะพี่นะ กล่องเหลืองนะครับจะเป็นรายการมหาชนวนมวลสารมหาปราบนะครับนะครับกล่องเหลืองนะครับเดี๋ยวครับเริ่มจากรายการแรกฮะรายการแรกเลยนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โห เลขโค้ดเบอร์นะครับเจ็ดห้าแปดครับพี่นี่ นี่ฮะเจ็ดห้าแปดหน้ากากด้วยนะฮะ ลงยาฟ้าครับลงยาฟ้าทึบนะฮะลงยาโบราณครับนี่ นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่นะครับ ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่นะน้องได้มาแพงมากนะฮะไม่ได้เปิดเองนะพี่นะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สองฮะ รายการที่สองนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ด ห้าหกฮะ เจ็ดห้าหกครับรายการที่สองนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ รายการที่สองก็สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามมาเป็นลงยาแดงฮะ รายการที่สามมาเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับพี่เลข code number นะครับเก้า เจ็ดหนึ่งครับ เก้าเจ็ดหนึ่งครับนะไม่ใช่กล่องแดงที่เราเคยได้นะพี่นะรายการนี้เป็นกล่องเหลืองนะครับเป็นรายการมหาชนวนมวลสารนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับนี่ฮะ ลงยาแดงทึบนะฮะลงยาโบราณเลขคนเบอร์เก้าหกสี่ครับ เก้าหกสี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้ามาอยู่ที่ลงยาเขียวเหนียวซับฮะ นะฮะมาอยู่ที่ลงยาเขียวเหนียวซับครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะ นี่ฮะรายการที่ห้าครับ ลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการที่ห้า นี่ฮะ แปดเก้าสองครับนะเลข code number นะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับ เนี่ย สวยงามพี่นะครับนะลงยาโบราณลงยาทึบพี่ นี่ฮะรายการที่หกเลข code number แปดศูนย์เจ็ดนะครับ รายการที่หกเลข code number แปดศูนย์เจ็ดนะครับติดหน้ากากด้วยนะครับ นี่ฮะรายการที่หกนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่เจ็ดนะ รายการถัดไปรายการที่เจ็ดเลข code number ห้าแปดสองฮะเลข code number ห้าแปดสองครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่จ๋านะครับเนี่ย ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเลข code number ห้าเจ็ดแปดฮะรายการที่แปดเลข code number ห้าเจ็ดแปดครับโอ้โห สวยงามครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับมาเป็นลงยาธงชาติครับ รายการที่เก้ามาเป็นลงยาธงชาติครับนี่ ธงชาติเหลืออยู่องค์เดียวนะพี่นะ ธงชาติเหลืออยู่องค์เดียวนะครับมีได้มาแค่องค์เดียวนะครับเลข code number หก สี่หกฮะหกสี่หกครับนี่ รายการที่เก้านะครับหกสี่หกนะครับ นี่ฮะสวยงามครับนะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันลดไม่ได้แล้วนะพี่นะ พอดีตึงเปี้ยเลยพี่นะตึงเปี้ยเลยนะครับนะต่อมาครับรายการจะไปพี่เป็นอีกนะ รายการที่สิบครับรายการนี้ครับ รายการที่สิบแต่ลงยาหนุมานครับนะลงยาเครื่องทรงฮะ นี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายเลข code number นะครับหมายเลขเก้าสิบแปดครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบแปดครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบเอ็ดเป็นลงยาส้มนะครับลงยาหนุมานนะครับ เลข code number นะครับสามเก้าศูนย์นะครับสามเก้าศูนย์ครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองรายการนี้ครับสวยๆครับลงยาหนุมานครับ นี่ฮะเลข code number นะครับสี่สองเจ็ดนะครับสี่สองเจ็ดนะครับรายการที่สิบสองลงยาม่วงมหาอำนาจหนุมานเขียวเหนียวซับครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามรายการที่สวยครับลงยาเหลืองทึบลงยาหนุมานเลข code number หมายเลขหนึ่งเจ็ดสามครับเลข code number หมายเลขหนึ่งเจ็ดสามครับรายการที่สิบสามฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับมาเป็นหน้ากากเงินแท้ครับรายการที่สิบสี่เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ชุดนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทจะตอกคำว่าพิเศษนะครับนะฮะ นี่ จะตอกคำว่าพิเศษนะพี่นะและก็เป็นลงยานะฟ้าลายเสือนี่ครับนะหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้เดี๋ยวเลข code number นะครับนะอยู่ข้างบนนี่หนึ่งหกหนึ่งครับนี่รายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทหน้ากากเงินแท้นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่ สิบห้านะฮะสิบห้าหน้ากากเงินแท้เหลืออีกหนึ่งองค์ฮะสิบห้าหน้ากากเงินแท้เหลืออีกหนึ่งองค์ครับเลข code number หมายเลขหนึ่งสี่ห้าเลข code number หมายเลขหนึ่งสี่ห้าครับรายการที่ สิบห้าครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบหกก็เป็นรายการพิเศษนะครับราคาเท่ากันพี่ชายรายการนี้เป็นสมิงขาวนะครับ เสือขาวนะครับนะหน้ากากมหานุมานสามกษัตริย์ครับพี่ นี่ฮะเลข code number หนึ่งสองห้าครับเป็นรายการพิเศษนะพี่นะชุดนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับชุดหลังนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนี่ฮะเอาไปพี่ชายรายการนี้รายการที่สิบหก สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดครับนะเสือขาวเหมือนกันพี่ชายเลข code number หมายเลขหนึ่งสองสี่ครับรายการพิเศษเหมือนกันครับนี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะฮะสวยๆกันเลยทีเดียวครับ นี่ฮะหนุมานสามกษัตริย์พี่เงินทองนาคฮะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดโอ้โหรายการนี้มาเป็นลายพรางเลยครับนี่ฮะลายพรางครับลงยาที่สวยเลข code number หนึ่งสองหกครับ นี่ฮะสวยจริงครับพี่ยอมใจครับองค์นี้นี่ครับยอมใจเลยครับรายการที่นะเป็นรายการที่สิบแปดครับสวยงามมากๆครับนี่ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่สิบเก้าครับ สิบเก้าครับเลข code number หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับนะตอกพิเศษครับนี่รายการบนๆครับนี่ นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายรายการนี้สวยจริงครับนี่ฮะสวยจริงๆครับพี่นะครับรายการที่สิบเก้าครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่สิบมาเป็นพางสีฟ้าครับ หน้ากากสองกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าเก้าครับหนึ่งห้าเก้าครับพี่รายการนี้หน้ากากสองกษัตริย์ขอสี่ร้อยบาทพอนะครับ รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการพิเศษนะครับนี่ฮะรายการที่ยี่สิบฮะ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับ นี่ฮะ รายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายเลขคุณเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ รายการนี้เอาไปพี่ชายสี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะฮะสี่ร้อยบาทครับนี่ฮะ นี่นะ สำหรับนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้ต้องกราบนะฮะขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ